กูแม่งอยู่กับฟาสแปดไอ้เหี้ยเหาะมาเลยเมื่อกี้
ยังไม่ตายอีก เมื่อกี้
เอ้ยเหี้ยจะตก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 
ไหล ไอ้เหี้ยตกตกไอ้
มันพุ่งลงไปแล้ว
กูเมื่อกี้น่ะ
ไม่ใช่กู
โอ้
เมื่อกี้ลงคออีกเล้ย
โอ ย
ลงไปอีกแล้วขยันลงยังว่า
เหี้ยบอล
เอายิงไม่ทัน
เอ้าอะไรเนี่ยสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุยกันละวันนี้เรามาอยู่กับเล่นไปเรื่อยนะครับ เรามาเล่นเกมอะไรครับผม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกมนี้มีชื่อว่า
เฉียวหน้าไอ้เหี้ย
ระเบิดไม่ระเบิดหรอก
อะไรพี่บอล
ไม่รู้อ่ะมันคือ Smash Card
อะไรนะไอ้
Smart Card
ของเคซี่เกมอ่ะ
สมาร์ท
ของเคซี่เกม
Go Card Smart Go Card ป่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นชื่อเกมไว้ให้
มันของเคซี่เกมอ่ะเฮ้ยเฮียมันมาหลอยฆ่ากู
โอเคครับวันนี้อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมครับสี่คน
เฮ้ย โดนอะไรวะโอ้โห
มีพี่เต้ยครับสวัสดีครับพี่โมพี่บอล
เฮ้ยมีสามคนควายคนหนึ่ง
ไอ้บอลในนรก
<laughs>
<laughs> โอ้ยสัส
เอ้ยมึงรู้ได้ไงกูว่าใครเอ้ยเฮียมันจะฆ่ากูเลย
เฮ้ยว่าหมูได้ไงวะ
ป่าแล้วกูอู้
อุ้ยเฮียไปตาย
เฮ้ยทำไมเรามีสามคนอ่ะ
เจอโจทย์แล้วเจอโจทย์แล้ว
ก็มึงควายมันบอก
อุ้ยเฮียตาย
มันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยโม แม่งโคตรแรงเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยเลย
อุ้ย
จะฆ่ากูให้ได้เลยตามกูมาแล้วเนี่ย
มึงทำกูเจ็บ
เกือบตายยัด
อุ้ย
เฮ้ย
เข้
เฮ้ยโดนด้วย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร
แม่ง ขนาดว่าไปอยู่ขอบๆไม่โดนเต็มๆแม่งก็ยังระเบิด
ระเบิดระเบิดไม่เข้าใกล้มันแตกเลย
เอ้ยพี่บอลเราต้องฆ่ามันเราคะแนนมันนำไปเยอะเลย
อุ้ยโอ้โห
อะไร
เฮ้ยเหี้ยแย่งกล่องกูไอ้สัตว์
เอา
เฮ้ย
ตายอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หายแล้วชิบหายเฮ้ยใจเย็นดิวะใจเย็นดิวะ
อะไรอะไรตามมาตรงนี้อะไรครับ
<chuckles>
อย่าขับมาใกล้ดิเฮียตกใจไอ้สัส อุ้ยมันไม่ใช่เกลียดจิ๋วหายแล้วกู
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเบาไปน้องอย่ารีบดิเฮ้ยช้านานๆหน่อย
อ๋อ มาดิก็มาด
อุ้ยเฮียมันมาอีกแล้ว
ไอ้เปียก
ิ
ข้าละสงสารเองจริง
ไหวเกินเดี๋ยวนี้ไอ้เฮีย
กูเหรอวะ โอ้ไกลไปปะ
ควยไรสัตว์
ไม่รู้ว่ามันยิงอะไรกูวะ
ควยไรควยไร ควยไร
ไม่ทำไมตอนนี้ไม่เห็น
อะไรแล้วโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรเรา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 เดเด
อย่างเงี้ย เจ็บ
เดเด
ตอร์ปิโดกูเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเหยียบระเบิด
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
เหยียบระเบิดไอ้เหี้ยมุดไอ้สัตว์ไอ้ควยอ่ะ
เฮ้ย
มึงสร้างระเบิดกันจังวะ
ฝากไว้ทำเหี้ยอะไรมึงเก็บดีๆนี้ที่กินแล้วไหน
ไอ้สัตว์ มันไม่โดนวะ
เออ
เฮ้ย เอาไม่โดน
ไม่เคยเขาโยนระเบิดมาถึงนี่เลย
ไม่โดนไม่โดนเว้ย
โอ้โหเหี้ยไม่โดนเลยเลย
ผ่านเว้ย เฮ้ย เหี้ยมันได้บ่อยเกิน
ตัวไอ้ก็เหี้ยแล้วเพิ่งได้รอบแรกเลยเหี้ย มีคนมาดิฟอยู่ใกล้กูอ่ะเอไอไม่ตาย
เหี้ย นี่แล้วไอ้สัตว์มันอยู่ทำไมเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยแม่งโดนได้ไงวะ
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ต้องแลกมาดิ
โดนได้ไงวะไม่โดน
เออ
เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
แตกก็เหี้ยเหลียวแต่กูยิงมันไม่ตาย
จีกันมาดิวะ
ใครชื่อแมปวะ
พี่เต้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 
โม่เหรอ เตยหน้าหมา
เฮ้ยมันจีได้อะไรวะ
เฮ้ยอย่าหนีดิวะ
มันจีได้ระเบิด อุ้ยกูยิงช้าไป
เลี้ยวนักไอ้เหี้ยชอบเลี้ยวนัก
เอาโดนเอาโอ้
เอาเหี้ยเอ้
พี่
โอ
ย้
ยสัตว์เอ้ยมันโดนได้ไงวะ
กูจะยิงกูโมจิแล้วแต่มึงเสียงเลี้ยวมาโดน
อะไรวะกูก็เร็วอยู่นะเมื่อกี้นี่
อะไร
ไอ้เชี่ยไม่โดน
เย้มันเรียงเดียวกู
แล้วทำไมกูได้แต่ระเบิดวางตลอดเลยวะ
นี่เด้มึงมาทำไม
เฮ้ยไปแล้วโอ้ย
มึงมาทำไม
มึงบ่อยเกินไอ้เหี้ยมึงบ่อยเกินไปแล้วจะอยู่เหี้ยเนี่ย มีคนขับตามพี่เวิร์ดเอ้ยไม่ใช่โมจิด้วย
ไม่โดนไอ้เหี้ย มันหลบง่ายจังวะ
ไอ้ของกูไอ้เหี้ยเอ้ยขอ
อุ้ยโอ้โหไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมึง ไอ้เหี้ย
ไปแล้วกู
ตายซะไอ้หน้าหมา
อย่าตายแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนปืนกลตาย
อะไรอุ้ยไม่โดน ไปแล้วกูไปแล้วเงี้ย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 
โดนแน่ไอ้เหี้ย
ไม่โดนวะ
บ่อยอย่างไอ้เหี้ยเตย
โดนเกือบไปไม่โดนดีกว่า
นี่เด้ทำอะไร
โอ้ ย กระสุนกูเลยมันไปแต่กระสุนมันโดนกู
โอ้ไม่ได้
โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เหี้ยไม่โดน
อุ้ยโดน
เฮ้ย โดนกูดิ เฮ้ยโดนคนอื่นแล้วโดนกูดิไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นวะ
เหี้ยไม่ตาย
อะไรเอ้ยมันไม่ตาย
อุ้ยโอ้โห
สวยแล้วกู
จีได้แล้ววะ
อากาศอร่อยเหี้ยแล้ว
ไม่มีคนหนีมีคนหนีกู
ไอ้
ไม่
ไม่มี
เหี้ย
เหี้ยไม่
ใครหนีหรอก
ตาย
ตาย
เว้ย
ตายไอ้สัตว์
โอ้ยไม่ตายคุณไม่ตายคุณไม่ตาย
ตายไอ้กูต้องไปตายไอ้สัตว์เอ้า
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยกี่มันขับมันรับกระสุนวะ
เออ
สุไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะพี่วุฒิรอกูด้วยฮัลโหล
เวิร์มาทางนี้เวิร์
Run.
เว้ยกูตกใจ
มาดิมาดิเหี้ยหน้าหมา
ตกใจ
เหี้ยตายไปซะมึงตายไปซะมึงเฮ้ยบอลใจเย็นดิวะ
เหี้ย
ใครว่า เฮ้ยใครกดดาวเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ยิงอีกต่างหาก
เฮ้ย
นี่เด้มึงรีบตายไปเรื่อยๆน้อยๆเลยเหี้ย
โอ้ โห
โอ้โห
เอา
พี่บอกตรงๆ
นี่
นี่มันทางของพี่ชัด
ไอ้พีเตอร์มันจะชนะแล้วบอล
เฮ้ย
ด่านกู
ฆ่ามันก่อน
กูฝั่งกูอีกูไม่มีอาวุธ
เหี้ย ไอ้เหี้ยมันได้ปืนไอ้สัตว์
ตายซะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครวางระเบิดไว้ปะเนี่ย
ถือไว้มันหนักนะเว้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูเอาไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย ไม่โดน
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเจ๊
ไอ้เหี้ยใจเย็นดิวะ
เอาไปแดก
มันคาบยากชิบหายเลย
แดกจริง
ต้องโค้งกันไกลยิ่งถ้ายิ่งจอดอ่ะยิ่งอันนี้เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้อย่าไปดิว่า
บายบายน้อง
ไม่โดนด้วย
เอ้ยเก๋
ไม่โดนหรอก
เฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้เอ้ยมันโดนมันโดน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ฆ่าคนมานานแล้วฮะ
แม่งวางแม่นเกินไปปะวะ
โอ้ยเหี้ยเกือบตายซะเลย
เรียบร้อยเอ้า ทำไมไม่ตายวะ มันก็โดนเต็มๆเลยไม่ใช่เหรอพี่นะ
เต็มเลยวะ
ไอ้เต้ยไหม
เราอะ
ใช่ปะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
มันรอยิงตอนกูขึ้น
หายไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ไม่ขึ้นไปก่อนวะ เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เออ
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ตาย
เอ้า กูโดนอะไรวะ
เอ้ยเอ้ยใจเย็นดิวะ
โดนกูแน่โดนกูแน
โดนระเบิด่
เออ แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
กูตาย
มาตาย
I'm fine คินชานาคินชานาเต็งเน่งเน่ง
เอ้าเหี้ยมันไม่กลับออกมาวะ เฮ้ยพี่วุฒิ กูทำระเบิดหลุดมือไม่ได้ตั้งใจแล้วเว้ย
ไหวไม่ทันหนีก่อนนี่ไม่ได้ของเลย
กูไปโจทย์มา มันหนีกูหมดเลยไอ้พวกเด็กเปรตเนี่ย
โอ้ย
ไหวไม่โดน
นี่ดิ
โอ้ ไอ้เหี้ยสคริปต์ส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ได้กูติด
ใครว่าไม่ได้ที่หนึ่งอะ
เดี๋ยวพี่ได้
ไม่รู้
พี่ได้อะ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนเอาโดนไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
หลอกกูอะทำ
อะไรวะโดนอะไรวะเอ้ย
เอาตีกันโดนอย่างนี้อะโดนไอ้นี่แหละ ไอ้สัตว์ท่าเดียวกันเลย
ไอ้นรก
นี่มันมีคนไปแอบ
เอ้
ไอ้เต้ยมัน
มองแล้ว
ยมันหลบเอ้ยมันหลบ
เก่งอย่างวะไอ้เหี้ย
นี่ดิชนะโว้ย
เอ้า แยก
เอ้า
ไม่ขนามือพี่เลย
ได้ยังไงวะ
เออ
ไอ้เหี้ยใครโดนวะ
<laughs> ทีหลังขอเก่ง
กระจอก
เนี่ยกระโปงจังวะ
กว่านี้หน่อยนะ
นี่นะกูฆ่าได้มันแล้ว
เหรอวะ
ไอ้เหี้ยสามตัวเหี้ยโมจิโยนไอ้สัสเกิดมาตายอ่ะไอ้เหี้ยเกิดมาตายเกิดมาตาย
อย่า
โอ้โหแม่งไปโดน
เอ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยกองกอง
แม่ง
ไอ้เหี้ยเอ
ก็มาฆ่าแต่กูไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน้
ย
No, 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 no.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันยิงไกลอย่างว่าเยอะ
ได้อีกแล้วเฮีย เวียนเดียแล้วอ่ะพี่เด้
โมไปไหนวะ
นี่เหยื่อ
เว้ย เหยียบแล้วกู
เอ้ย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 
นี่ไงบูธ
ตีบอลดีเหี้ย
เอ้ยโอ้โห
นี่ไง
มุด
ไม่เจอฆ่าอีกแล้ว
โยนระเบิดมาวะเมื่อกี้
ไอ้ส่วนที่คนฆ่าบ้างดี
หลุดมือให้ เอ้า มันกดดาวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยของแม่งเก็บโคตรยากเลย
ใช่
วนก่อนเลย20 นาทีอ่ะ
กล่องกู เอ้ยเอ้ยอะไรอะไปแล้วกู
ไปอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่โดน
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ไม่โดนหรอก
เฮ้ยมันเลี้ยวหนี
ไอ้เหี้ยบอลแรงโคตรแรงเลยแต่กูจะตายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กูเฮ้ยอะไรอะครับ
มันถึงจังหวะ เอ้า
เว้ยเอา
ไอ้เชี่ยไม่โดน
อะไรวะกูโดนใครเนี่ย
ตายคู่อะตายคู่เมื่อกี้ไอ้สัส
พวกมึงเป็นอะไรกันวิ่งไล่กูเนี่ยกูถามหน่อย
ไม่ได้ไล่บักเต้ยมันน่ะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย วิ่งกูอยู่นั่นแหละไอ้สัสไปไหนแม่งก็เจอไอ้เหี้ย
เอ้ย นี่แหละนี่แหละมาดิก็มาดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แม่งได้ machine gun อีกแล้วได้ของดีใหม่เลย
นี่เด้ <laughs>
อะไรเรา นี่
แรกกัน
แหลกแล้ว
นี่นี่นี่
คนเกิดมาที่หลังเหงาเลยอย่างเงี้ย
เมื่อกี้กูเลยเหี้ยตามเมื่อกี้นะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
พี่วัด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยได้ machine gun อีกแล้วแม่งเอ้ยแต่ของดีๆกัน
โอเค
โอ้ย
พี่วัด
ใครว่าน่าอยู่ไกลๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูกดไม่ทันอีกแล้วอ่ะไอ้สัสมันเป็นระเบิดอ่ะมันยิงไกลอ่ะ
ตุ้ม
โอ้ยเชี่ยโดนได้ไงวะ พีเต้มันดักพีเต้มันดัก
นี่เด
อะไรครั้บ
โอ้ยเหี้ย
แรกพอดี
เรียกที่อะไรกูตายพี่วูด
ดีนะแม่งตายก่อนนะกูซวยเลยเนี่ย
ยูมันยังไม่ได้สูตรอยู่เลยยูยังตายสูตรอยู่เลย ไม่ได้สูตรอยู่เลย
พยายามอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ถนัดด่านนี้เปล่า
อะไรเราบอลโอ้ไม่โดน
โดนน้องไม่โดนไปเลยอ่านเลงใหม่นะ เฮ้ย
<laughs>
ปืนก้อนไอ้เหี้ยแล้ว
เอาให้ตายเอาให้ตายมันไม่ตาย
เดี๋ยวไปไหนไปไหน
นี่เด้
เฮ้ยเหี้ย
งานดิเว้ย
ไปอยู่ไหนกันหมดวะไอ้เหี้ย
ใช่ของดีมาก
อะไรเราอะไรเรา
โอ้โหมันได้ไม่ชินกันอีกแล้วเห็นปะ อะไรวะ
เออเอ้ยโอ้โดนด้วยไอ้เหี้ย
นี่
ไม่ใช่เอาไปแดก
เอ้ยมันโหลบพี่บอลมันโหลบพี่บอลมันโหลบ
มึงเหยียบระเบิดกูอะ
นี่ไปไหนไปไหน
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่กับมาดิ
ไป
จ่าทำอะไรครับจ่าทำอะไร
เออไม่ตามกันเหรอเหี้ย
เดี๋ยว โอ้
พี่ใครตามกันมาเลย
ตามมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้บอลไอ้หน้าหมา
กูยิงเล่นเลยมึงเสียไปรับกระสุน
เฮ้ยเชี่ย
ทิ้งทำไมอะเอา
เฮ้ย
หวยอะไรสัตว์ตายห่าไปแล้วไม่
ไปแล้วกูไปแล้วกู
えええええ
โดนไอ้เหี้ย
ว้าวเหี้ยเออมันมีสามสี่ปืนไอ้เหี้ย
ไปไหนครับเอามาดิ
ทุกคนเลย โอ
เอาเหี้ยมึงเดี๋ยวกลับมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยพี่วุ้น
้ เหี้ยกอง
ええええ
คนเลย
เอาเหี้ยมึงเดี๋ยวกลับมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยพี่วุ้นเอาเหี้ยตาย
โอ้ เหี้ยกองหายกองหายหมด
อะไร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 
เอ้ ย
อะไรเหี้ย
เชี่ยอุ้ยระเบิด
เอ้า
เฮ้ยก็กูเหงาอีกแล้ว
เอาเร็ววะ
โอ้
เอาเลยเหรอวะ machine gun มาแล้วเว้ย
แป๊บจินกันเหรอวะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โฮ
แป๊บจินกันอะไรครับ
นี่อะไรอ่ะอุ้ย
ไอ้เต้ยมันชอบถอยหลังว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยอะไรเวิร์ด
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
เนี่ยไอ้ลอยลาวมันอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่มีอาวุธ
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งไปเหยียบระเบิดอีกแล้ว
มันไม่มีอาวุธน่ะจารย์
เอ้าเหี้ย ใส่ไปดังระเบิด
เฮ้ยนายยิงไม่เข้าหรอกวุฒ
ไอ้เหี้ยทำไมยิงไม่เข้าวะ
เฮ้ย
มีดาวไง
ไอ้ห่า
ไหนว่ามันยิงแล้ว
ทำไมคนอื่นเขาได้ดาวเดี๋ยวกูได้ดาวรอบเดียวเอง
ได้ดาวโอ้ยเอาใจ
โอ้ยเหี้ย
ก็มาดิก็มาดิอยู่ใกล้เดี๋ยวมึงอยู่
มึงไม่เป็นไรเลยเห
ไอ้เหี้ยไม่
ใกล้ๆเหรอ
รอบอล
โดนสักอันเลย
แต่กูถึกว่ะ
เอ้าทำไมมันโดนยากจังวะปืนห่านี่
ไอ้ เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูได้ก่อนไอ้สัตว์เต้ยไอ้เหี้ยกูไม่ยอมเลยไอ้เหี้ย
เหรอ
ห่วยอะไรไอ้เหี้ยเอาให้ตายเขาดีกว่า
เอาเสียเอ้ย
มึงดูชื่อด้วยเวิร์ดกว่าเมื่อกี้พูดแล้ว
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยใครวะเมื่อกี้
เอาเหี้ยใครเนี่ยเอาไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู
กูด้วย
กลับมาดิ
เอ้ย
มึงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยระเบิด แม่งจังไรมากกูรอดได้ไงมัน
เหี้ย เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยระเบิด
เอา
ได้แล้วเว้ยโอเคครับหมอ
มันวางทิ้งไว้มึงก็ไม่เกี่ยวของมัน
นี่เนี่ยเอ้า
เอาอะไรอะครับอะไรอะน้อง
อะไรอ่ะมันยิงอะไรมาวะ
ระเบิดไงครับระเบิด
มันอยู่อีกอันหนึ่งของใครอะข้างหลังอะข้างหลังอะ
วางไว้
เฮ้ยมาดิ
ห่วยอะไรไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ควยไรเราควยไรเรา
อะไร
ไปไหนมึงไปไหนกูด่าแม่ง
เหี้ยทำไมไม่โดนวะ
เหี้ย
เอ้ย
จนกูแบบหยุดเลย
โอ้มันโดนอยู่นี่หว่ามันโดนไม่เยอะ
จนกูหยุดกิ๊กเลยอะ
ไปแล้วกู
ไปไหนวะ
ไม่รู้เอ้าโมจิมันเอาอะไร
เอา
ห่วยอะไรล่ะ
มาซอฟกูอีกแล้ววะไปอ๋อ
เฮ้ยมันตก
อะไรวะทำไมกูไม่ได้เลยเหรอเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมดิ
ไม่ได้เลย
เฮ้ยพี่บอลมันจะชนะอีกแล้ว
มาคุยกับกูเลย
คือไปตายมันเยอะยังไง
ไอ้เหี้ยมันรอดไอ้สัส
เหยียบระเบิดกูหน่อยดิ
หรอวะเนี่ยเหยียบไปดิว่า
เอา
โอ้โห
โอ้โหมันฆ่าพี่โมจิ 10แล้วบ้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่โดนวะ
เออไอ้เหี้ยเลยเออกล้ามึงเยอะสุดเลยพี่เต้
โนมา
เออ
โอ้ยระเบิดสามอันไอ้เหี้ยกูได้ระเบิดติดต่อกันสามอัน
ไอ้เหี้ย โอ
อื้ม
ย
ไปแล้วกู
ดีกันยากกันวะด่านเนี้ย
เขาไม่ได้ขี่ไปโดนระเบิดนายหรอกบอล
อุ้ยไอ้ของกู
เอ้าอะไรอ่ะโอ้ยไปแล้วกูไปแล้วกู
ได้ไอ้เหี้ยโดนนัดเดียวไอ้สัส
ไอ้สัตว์เอ้ยมันแย่งกู
ก็มาดิ
อะไรเรา
เอาใส่กู
กูไต่กระแพงอะไร
เว้ยเหงาเลย
ไอ้เหี้ย สาดฆ่าได้เย็ดเข้
ภาษาการได้เลยวะ
ตก
อะไร
ตกเหว
มูจิอะไร เฮ้ย
ไอ้
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเอาเหี้ยไม่ตายสวยแล้วกู
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว เฮ้ยผิดด้าน
เหรอวะ
มูจิไปไหนวะ
มึงไม่ต้องเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนยิงวัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยตก
เฮ้ย
ตกตก โอ้
เฮ้ยไปดิเอาดิเอาดิไปไหน
ไอ้เหี้ยไม่โดน ไอ้เหี้ยโอ้โห
มูจิเป็นไรอะไรกูจะตกอะ
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เฮ้ย
ฆ่าได้ไหม
ไอ้เลย โอ้ยอย่าตกอย่าตกขอร้องเอา
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ทีนี้มีคนตาย มาดิวะพี่วุฒิมาดิวะ
มาดิวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเป็นหนุนยากจังวะนิวเคลียร์เนี่ย
ได้เป็น ได้เป็นหลบวะ
โอ้มันหลบได้ซะเมื่อไหร่เรา
เฮ้ยอะไรอ่ะอีกอะไรครับโอ้ยเหี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยตกมาดิมาดิมาดิ
เกือบแล้วกู
มาดิเอ้าเหี้ยยังไม่หมดอีกเอามา
นี่เด
นาน
กูไปเลยไอ้สัส
เฮ้ยตกตกตก เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะมาดิวะ
ไม่ได้มัน ไม่ได้มันขับ safe มาเดี๋ยวไม่ได้มันขับ safe มันกลัวตก
อุ้ยโอ้โห
กูแม่งอยู่กับฟาสแปดไอ้เหี้ยเหาะมาเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่ตายอีก เมื่อกี้
เอ้ยเหี้ยจะตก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 
ไหล ไอ้เหี้ยตกตกไอ้
มันพุ่งลงไปแล้ว
แม่งเล่นยากชิบหายเลย
เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย
โอ้ไม่ตายมึงรอดได้ยังไงกูถามจริง
นี่เด้
เฮ้ยโอ้โหไอ้
อะไรสู
ไม่ได้โหดแต่ว่าด่านนี้มันเก่งเกิน
เต้มันดักเต้มันดัก
มันเรียกด่านเก่งตัวเองมาทุกคน
ไปไหนใครน่ะวุ้จุ๊บ จะตุ้ม
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ผมเจ๊งตาย
ที่แม่งโคตรน้อยเลยสัส้
นี่เด
โดดได้โดดได้ เต้มันชอบดักนะพวกนาย
เออมันขี้ดักไอ้เหี้ยเลยขี้เหี้ยมันขับ
ลงว่ะ
safe แล้วเดี๋ยวนี้มัน ไม่อยากหลบแล้วไอ้สัตว์เนี่ย
มีคนตกข้างกูเลย
ห่วย ห่วยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยใครจะดักกูวะ
ด่านนั่งไม้
เดี๋ยวกูตั้งลำได้ก่อนเดี๋ยวมึงไอ้เหี้ย เสียแล้วคนดีกูอ่ะ
นี่เด
เฮ้ยโอ
้ ไปดิ้
ย
ไปดิ
เหี้ยเอ้ยระเบิด
ใครเหยียบวะ
พี่วุฒิตกบ่อยจนหยุดพูดไปแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะตายของกู
เฮ้ยมันได้เฮ้ยมันได้ โอ้โดนกูโดน
ใครยิงเหี้ยอะไรมาวะ
เฮ้ยได้แล้วนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันวางระเบิดไปทั่วเลยว่ะ
เฮ้ยใครวะน่ะระเบิดใครเออ
ไอ้เหี้ยโมไม่น่ามา เหี้ย
จะตายไม่ใส่กันแล้วเบียร์
โอ้มันตกอีกแล้วโอ้มันตกอีกแล้ว
ยังไม่ตกเลยมึงจะใส่ร้ายเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแม่งยิงศพไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยบอลในหน้าหมา
ไม่ใช่กู ดูชื่อด้วยเฮ้ยใครวะ ใครได้
เฮ้ย
มึงอะไร
ยิงดัก
ไอ้ไม่ตายได้ไงวะ
เหี้ย
ไม่โดนเว้ย
เฮ้ย
โดนพี่
ไปก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยเอา
ไอ้ไม่ตายได้ไงวะ
ไม่โดนเว้ย
เฮ้ย
โดนพี่
ไปก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยเอา
หนีกูหมดเลยพวกนี้มันหนีกูหมดแล้ว
โอ้ยควยเอ้
โดดไม่เป็นมึงเล่นได้ยากเหรอ
ย
มึงต้องขี่ไวๆเว้ยตรงนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย
กูขี่ไปเลยไอ้เหี้ยแต่ไม่บังคับยากไง
มันไวไม่พอ
ต้องขี่ประมาณ300พี่พุทธ
เอาดิโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ
กูลองมันจีไง
ไอ้แม่งยิงดักหน้ากูไว้ไอ้สัตว์
ไอ้มิเตอร์มันชอบดักมา
ไม่ใช่กูเมื่อกี้น่ะ
ไม่ใช่กู
โอ้โห
นาเต็งเน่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 ง
มันขี่ลงคลองอีกเลย้
โอ ย
ลงไปอีกแล้วขยันลงยังว่า
กูว่าด่านเนี้ยกูฆ่าได้เยอะมากนะในเท่าที่เล่นมา
เราว่า จริงไม่ได้
เออ
จริงจริงจริง
ตายมันตั้งเหลือ
ไอ้เหี้ย
ตกจนเหลือศูนย์
แต่ตกลาวาตายประมาณ
ถ้ามันติดลบได้มึงได้ติดไอ้เหี้ยที่สุดแล้ว
ไอ้มันดูดิ
อ่ะตกอีกแล้ว
เอ้ยไอ้กล้วย หลังหมาเกมเหี้ย
ไอ้เหี้ย ปวดเจียนลูกไปด้วยแล้ว
ไม่ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครวะเหี้ยเต้ยเหรอ
ชนแม่งเลย
อะไร
เต้ยที่หนึ่งอ่ะ
เหี้ย
น้องชนที่อะไรครับชนไม่มี damage ใครวางระเบิดวะเอาพี่วุฒิลงไปอีก
ไอ้เหี้ย
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
แล้ว
มันไปอีกแล้ว
ไอ้ยิงแม่งเลยไอ้สัตว์
ตกอีกแล้วนะจาน
โอ้ยเกมเหี้ย ดูมันเลือกด่านนี้มันเลือกมาฆ่ากูอ่ะกูไม่บอกกูไม่ถนัดเลย
เกมเหี้ย
กูว่ากู เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปแล้ววายลิงไอ้เหี้ย
เหี้ยไปชนกูดิกูไอ้อ่ะเหี้ยได้แม่ชินกันอีกนะไอ้ห่วย
เฮ้ย ไม่ได้เกิดหรอก
ดูมันได้ของดิ
ไม่เป็นดีอะว่าสิ่งอย่างของแก
นี่แน่จบไปดีเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
ห่วย
เอ
ดูมันดิมันดูมันดิโดนอะไรเข้าไปวะ
โดนตาม
แม่นเลยบอลไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่านว่าอะไร
มึงอะไม่แม่น ไอ้เหี้ยทำไมอยู่กลางดงขนาดนั้นกู เฮ้ยพี่วุฒิ เดี๋ยวโมวะ
เหี้ย
เฮ้ อะไร
อะไร
เฮ้ย
เกิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวตาย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลยสัตว์
ทำอีกรอบไอ้สัตว์เลย
พี่เลย
มึงด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
โดนอะไรวะ
ด่าหัวมันอีกแล้วทุกคน
เฮ้ย แต่โดนนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยวันนี้อย่าซิกแซกดิวะยิงยากตีไง
โอ้ยมันโดนได้ไงเนี่ยจาน
ว้า
เพลงอย่างนาน เฮ้ยพี่วัดพี่วัด
เอ้ยใครเหยียบระเบิดวะใครเหยียบระเบิดวะ
พี่วัด อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อะไร
น้องไม่ตายโอ้ย
ไอ้เปียกข้าละสงสารเอง
เหี้ยวางมันไม่ใช่เหรอวาง
วางมันนั่นแหละ
ตีระเบิด
อ้าว
เว้ยเอ้ยเหี้ยบอล
ได้อีกตัวไอ้เหี้ย เอายิงไม่โดน
เอ้าอะไรเนี่ยแม่งเอ้ย ระเบิดอันเก่ามึงเลยพี่บอล
เฮ้ยทำไมกูปิงอย่างมาได้อันเก่าอีกอ่ะโอ้โหแม่งแผลแล้วไอ้สัตว์แค่ระเบิดแล้วเหยียบไปสองคนสามรอบด้วย
เฮ้ยเพิ่งเกิดก็จะฆ่ากันเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยใครยิงกูดักหน้ากูไอ้สัตว์เฉียวหน้าแวบเลยเหี้ย
โอ้โหเอามาดิ
เอ้า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยบอล
เหี้ย
พูดกี่ครั้ง
ต้องเก็บเรียบว่ะ
ไอ้เหี้ยบอลฆ่ากูหลายตัวแล้วเนี่ย
อะไรวะ
มันเก่งจังวะ
ไม่ ไม่ต่างกัน
อะไรวะ โอ้ยเหี้ยอยู่ สวยแล้วไอ้เหี้ย1-1-1เลยว่ะเหี้ยสกอร์สวย เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยิงง่ายจังวะ
คือเรื่องของกูเนี่ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยเฉียวหน้าเลยไอ้สัตว์ไอ้บอลไอ้เหี้ยทำไมมันได้กล่องเร็วจังวะ
เอาตาย มันเกิดตรงหน้ากูเลยครับ
เออ
ไอ้เหี้ยเก็บแล้วกูดีนะกูถึก
จากอาจารย์หนูเลยไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าเลย
เฮ้ย ของกู
ไอ้กูสา
เฮ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงขันมาทำไมยังไม่ตายไอ้สัตว์มันรอดได้ยังไงอ่ะ
กูไป 13ตัวแล้ว
โอ้ยยังไม่
ตายสองไอ้เหี้ย
โอ้ยยังไม่ตายเลยไม่ตายไอ้เหี้ยโอ้ตายแล้ว
ตายไปแล้วมึงตายไปแล้วมึง
เลย พี่เต้มันเบียดกูไม่ใช่กล่องนั้นกูอะ อ้าว
ไอ้กอบกูโอ้
ไม่เชื่อเอาไปดิเหี้ยกูให้
ไอ้วูดวูดอย่าเพิ่งหนี
ห่วยเอ้ย
โอ้ยมัน ง่ายจังวะ
โอ้ยก็ระเบิดหมดพอดีเหี้ย
นี่เลย
โอ้
ล่วงมาดิโอ้มัน14แล้วทุกคน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่โดน
โคตรไวไอ้เหี้ย
ยังไม่โดน
หรือว่าจ๋า
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าไอ้เหี้ยกูหลบอยู่
เบรกทันไอ้เหี้ย ผมว่าแล้วมึงจะมาฆ่าคนอื่นเลยสัตว์
เอ้าโดน
ไอ้เชี่ยเอ้ย
อะไรอะใครมายิงดาบกูวะ
ไม่ตายได้ไงวะ
เอ้า
โอ้ย กูเห็นอยู่นะทำไมกูไม่เดียววะ
ไอ้แม่งมาระเบิดได้เต็มพื้นเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครโดนกูไอ้สัตว์จะตายแล้วไอ้เหี้ยใช้กล่องไปอีกโอ้โหเหี้ย
ยังไม่โดน ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่เต้มันรอลาดอีก
โอ้โห
รอว่ะเฮ้ยอะไรวะ
แล้ว
ไอ้เหี้ยบอลเนี่ยสัตว์ไอ้หน้าหมา
อ้าว
โอ้ยเกือบตายไอ้เหี้ย โอ้ย เฮ้ยอ้า
อะไรวะน่ะ
เหี้ยเอ้
ไม่รู้ใจเย็นไม่รู้ใจเย็น
ย
กูรอเลยมาดิ
ไอ้เหี้ยไม่โดนสักตัวไอ้สัตว์
เข้ามาดิเข้ามาดิ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไม่โดนสักตัว
เอาเหี้ยเกือบตาย
คืออะไรวะแม่งหมุนเป็นลูกข่างไอ้เหี้ยไม่โดนใครเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยไอ้ของใครวะ
ของกู
ของพี่เต้สัตว์เอ้ย
ใครวะเนี่ย นี่เดี๋ยวสองสองเออเอาสอง
เอ้ ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
ของที่อะไรของที่อะไร
อย่างพี่ต้องโมโหไว้น้องๆนี่ต้องเอาจริง
เหรอวะ มึงโมโหแต่ผ่านลาวาเมื่อกี้แล้วเปล่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย คุณว่าไม่ได้เมื่อกี้
ไอ้กล่องกู
ของกู
เว้ยตายอ่ะ
เหี้ยมาดิ
อะไรของพวก
เฮ้ย
โอ้
มึง
เฮ้ย
ยเหี้ยอ้าวเหี้ยใครเป็นใคร
โอ้ยเหี้ยโมไอ้สัส
มูจิมาดิ
เอ้ยไม่ใช่โมว่ะเต้ยอ่ะ
แต่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
M3
ไอ้แหลบนี่ชื่อใครนะไอ้แหลบนี่
กู
ไอ้แหลม
บักเต้ยบักเต้ยบักเต้ย
ใช่
เฮ้ยโอ้โห
แม่งจะประจำเลย
หายไปดิเหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดใครอ่ะ
ไม่ชน
เอ้า
เว้ย
เอ้าอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ยังไม่โดนหรอ
ไอ้เหี้ยโดนกูไอ้ระเบิดไอ้เหี้ยโม
อุ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่หันมาวะ โดนเต้ยตลอดเลยเป็นไรวะ
เลยหันดิ
นี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยโมโอ้ยเหี้ยเต้ย
ไปแล้วกูซิ่งแล้ว
โอ้ยไม่โดน เสียกูเสียกูเสีย
ไปไหนมาดีดี
ไปเลย เอาไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมันดาวมาไอ้
ไอ้
สวยเอ้ย ก็เหลียวยากเหลือเกิน
เกิดที่ไหน นี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูบอกเต้ยตลอดเลยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
อุ๊ย
เอ้ยมาตามกูนี้มาตามกูสักคนนี่ขอร้องเอ
โอ
โอ้ยเอ้
อ
้
ย
เออไวว่ะตอนนี้ไวว่ะ
ทำไม
วันนี้เราก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับ กับเกม Card Smash Smash Card Smash Card นะครับ วันนี้พวกเราสนุกมากเลย เพื่อนๆเป็นไงครับ ที่ รับชมมาถึงทุก วินาทีอันเล่าร้อน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์เยอะๆ ถ้าใครอยากมาร่วมสนุกก็คอมเมนต์ได้นะครับ ไว้มาจอยกัน ปาร์ตี้นัวๆครับผม วันนี้ เรื่อยเปื่อยไดอารี่ไปก่อนครับผม บ๊ายบายไว้เจอกัน